มาดูนะครับ มันเป็นคิตตี้ก็เอาไปตั้งโชว์นะครับ ตัวนี้พ่อค้าไม่รู้ว่ามันไว้ทำอะไร มันก็จะมีตรงนี้นะครับ มีไฟ มีตรงนี้ แล้วก็ นี่มีตรงนี้ ด้านนี้ ก็เป็นอย่างนี้ ข้างล่างก็ใส่ถ่านนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ มีปุ่มรีเซ็ตมีอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะครับ พอเราเปิดใช่ไหมครับ นี่ เนี่ยไฟเขาจะติดนะครับ เป็นสีเขียวสีแดงแล้วเขาจะพูดเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ย นะครับ อันนี้เป็นไฟสีแดงดับไปแล้วครับ เมื่อกี้สีเขียวสีแดงนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับ สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ สวยอยู่นะครับ นี่ นะครับสภาพโดยรวม โอเคสวยตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่ นะครับ ฝาปิดมีครบนะครับ ฝาปิดมีครบ ฝาปิดครบ เดี๋ยวเราลองกดดูข้างหลังสิเขาจะมีอะไร พูดไหม อันนี้ เสียงดังอ้าว มีเสียงอยู่ Hi Hi อาริกาโต Hi เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้อีกนะครับ ก็เผื่อใครทำเล่น ไปเล่นดู อันนี้ปิดเสียง อันนี้เสียงค่อย อันนี้เสียงดัง เราดู อันนี้เปลี่ยนเป็นซับเสียงค่อยลองทะเบียนสิ ยังไง นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาใช้ทำอะไรเนี่ย ไฟก็ติดละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ